สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง บางคนก็สงสัยว่าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเฮ็ดงานอิหยัง มื้อนี้อีหล่าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเนาะจ้าว่าพวกเราเฮ็ดงานอิหยังกัน ไปกันเลยจ้า หม้องแรกของการเฮ็ดคลิปของอีหล่าเนาะค่ะ อีหล่าก็พามาสหกรณ์กองทุนสวนยางตำบลท่ากกแดงจำกัด ก็อยู่ในความดูแลของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ นี่จ้าหน้าตาผอ.กลุ่มส่งเสริมสอง เดี๋ยวฟังเสียงเพิ่นแหน่นะจ๊ะ
ชอบโดยตรง มื้อนี้มีตรวจอยู่สองอย่างครับ หนึ่ง ตรวจกำกับ ตรวจพ้ออีหยังเฮาก็สิได้อ่าบอกพี่บอกน้องว่าตรงเนี้ยเฮาตรวจแล้วเฮาเจออีหยังแน่ นะครับ
แล้วก็มีผอ.กลุ่มตรวจการมานำจ้ะ
เนี่ยการมาตรวจไม่ใช่ว่ามาตรวจเพื่อจับผิด มาตรวจ แนะนำกำกับแนะนำส่งเสริม
การเข้าตรวจสอบกิจการและฐานะทางการเงินของสหกรณ์ก็เป็นไปตามแนวทางที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนดไว้เนาะจ๊ะ ทั้งนี้ก็ป้องกันบ่ให้เกิดความเสียหายกับสหกรณ์ สิ่งที่พวกเราตรวจก็คือ รายงานการประชุมคณะกรรมการ รายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี เอกสารรับเอกสารจ่ายต่างๆของสหกรณ์ พอตรวจแล้วแล้วก็มาสรุปให้คณะกรรมการฟัง ว่าสิ่งที่เฮ็ดถูกต้องตามข้อบังคับ ระเบียบของสหกรณ์บ่ อันไหนแนะนำได้เราก็แนะนำไป แต่ว่าอันใดที่มันอาจจะมีผลต่อความเสียหายของสหกรณ์ก็สิส่งรายงานเป็นหนังสือให้สหกรณ์แก้ไขต่อไป
เห็นด้วยที่จะจัดสรรเข้าไป เห็นด้วยที่จะถือใช้ระเบียบเพราะว่ามันเป็นมันช่วยเหลือสมาชิก
บางสหกรณ์ก็จะบ่มีสำนักงาน จะเป็นบ้านของคณะกรรมการ มื้อนี้มาบ้านสวนประธานค่ะ เฮ็ดงานกันอยู่ใต้ถุนบ้านก็สิลำบากแหน่จักหน่อยสำหรับคนสูง
นี่นะครับ ข้อเสียของคนสูง
พอตรวจการสหกรณ์แล้วแล้วผอ.ก็พาลงพื้นที่ค่ะ พาไปเยี่ยมสมาชิกของสหกรณ์ ทางไปบ้านสมาชิกก็ดีแน่ก็ขรุขระแน่ แต่เราก็ไปจ้ะ
ครับทางผ่าน เขาบอกทางผ่านเราก็ต้องเชื่อเขา
สมาชิกของกลุ่มกลุ่มสหกรณ์ของเรานี่เลยนี่
ชื่ออะไรจ๊ะ
วาทศิลป์
วาทศิลป์นามสกุลอะไรคะนามสกุลใจบุญนะคะ เป็นสมาชิกของที่นี่นะคะ แล้วใช้บริการ ก็คือกู้
ค่ะใช่กู้มาทำนี่เลยค่ะ
อืม
สิบห้าไร่ค่ะ
อืม
จะไปดู
มีอะไรบ้างคะ
มีเงาะทุเรียนมะขามเปรี้ยว กล้วยแล้วก็ มะพร้าว พวกมะลินฟ้า
เขาคอยมีแต่สวนยาง
อันไปขายอยู่ใส่ค่ะบักพร้าวหรือว่าเขามารับเอง
ไปเบิ่งอยู่บ้าน
โอ้มารับถึงที่ขายยังไงคะ
ดินที่ทำเล
ลูกละสิบบาท
วัดแถว
อืมมาที่นี่ โอ้ลูกค้ามารับถึงสวน
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
แต่ยังมันมันบ่ได้ปุ๋ยนะใช่มันจ้ามันหากระเป็น
เออปุ๋ยใส่ที่
มามาไว้เป็นลูกเคย
ตัวนี้มัน
นี่
หอมมากหอมหอม หอมเย็น
ถือว่าเขาใช้หนี้ของเราหนี้เขาก็เป็นปกติ แต่เขายังมีเงินเก็บด้วยการไปเพิ่มหุ้น เพิ่มหุ้นเรื่อยๆเพิ่มหุ้นเรื่อยๆแล้วก็เอาเงินฝากอย่างเงี้ยนี่คือเงินที่เขาเก็บไว้
จ้ะเราคุยกันอยู่ว่าถ้าถ้าเรามีหุ้นเยอะๆเราจะเอาหุ้นตัวนี้หุ้นตัวนี้แทนแทนเงินที่เราเรายืมมาจากตรงนั้นเอา
ถูกต้องครับ
เอามาจ่ายดอก แล้วก็ตรงนั้นเราก็จะยืมน้อยลง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เพราะพวกเราคุยกันแบบนี้ แล้วอีกของเราก็เงินเราก็จะหมดเราก็จะได้ยืมของเราก็มาหมุนเวียนของเรา
หลักสหกรณ์เลยคือเราต้องเพิ่มทุนภายใน
ใช่
เพิ่มทุนภายในคือเราไม่มีค่าใช้จ่ายที่จะไปจ่ายเขาข้างนอกไม่มีดอกเบี้ยไม่มีอะไรถูกไหมครับ
อืม
เราเพิ่มภายในให้เข้มแข็ง ถ้าทุนภายในเข้มแข็งแล้วเนี่ยปัจจัยภายนอกเข้ามาก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับสหกรณ์
แล้วมะพร้าวน้ำหอมเหรอคะ
น้ำหอม
ว้าว
ไปจ้า ไปอีกสวนหนึ่งจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออย่างจ้า เอื้องฟ้าวอะค่ะนามสกุลอย่างคะ
พิมพ์นาฏค่ะ
พิมพ์นาฏนะจ๊ะอันนี้ปลูกขายป่ะคะหรือว่าปลูกกิน
ปลูกกิน
ฮะปลูกกินมาค่ะป้าดมันเนาะค่ะ
ถ้าน้ำอยู่มันมันมีน้
โอ้ยหอมยังคะนี่
ำบัวเลยค่ะ
บัวเลย
เพื่อนบอกสามต้นยี่สิบผมจะตัดสามต้น
เออ
อืมคือต่อเป็นแท้
มันบอกว่าไปนี่ไม่ใช่ว่าไปปลูกเลยนะต้องเล็ม
อ่า
เล็มรากมันออกไง
ห้ามห้ามให้อาหารนะคะ อยู่นอกกรงห้ามให้อาหารนะคะ
นี่ก็เป็นการทำงานของมือนี่เนาะค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองร่วมกับกลุ่มตรวจการสหกรณ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬทั้งส่งเสริมกำกับ ดูแลและพัฒนาสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเฮาค่ะ
นี่ผู้เตรียมความพร้อมนะคะ อันนี้ผู้พร้อมมีหมวกพร้อม
อันนี้อันนี้คือผู้ไม่พร้อม
ผู้ไม่พร้อม นี่ก็คือพร้อม
สำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ อี พี หน้าสิเป็นเรื่องอิหยังไปหม่องใดโปรดติดตามไว้ แล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์ให้อีหลานะเด้อจ้า กับสำนักงานก่อนจ้า สวัสดีค่ะ